สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงอีกเหมือนเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพามาเจอรถครอบครัว ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้เป็นโฉมเชนตัวสุดท้ายเลย ได้ปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็รถใช้ไปเนี่ยแค่ประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าคุณลูกค้าติดตามหญิงมาตลอดเนี่ยจะทราบว่า ถ้าตัวสุดท้ายนะคะ หน้ากระจังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นหน้ากระจังขีดๆแบบนี้เนี่ย ศูนย์ Hyundai นะคะ จะให้วารันตีศูนย์เนี่ยอยู่ที่ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเนาะเฮียเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคันนี้ตัวรถนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด วารันตีศูนย์เนี่ยก็จะยังมีอยู่ใช่ไหมคะเฮีย
ใช่
วารันตีศูนย์เนี่ยจะหมดนะคะในวันที่ สามสิบ เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ออกรถปียี่สิบนะบุ๊กสวิตอ่ะ
อ๋อออกรถปียี่สิบเนาะ
ออกรถรับรถปียี่สิบ
ค่ะ
และจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดตัวสุดท้ายก่อนเป็นสตาเลีย
อ๋อ ก่อนเป็นสตาเลียเนาะ
ก็นับจากปียี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคือนับไปให้ครบห้าปีอ่ะเดือนชนเดือนอ่ะ
ได้ ก็จะหมดในปี หกแปด เนาะ สองห้า
อ่าหกแปด
สองพันยี่สิบห้า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปนับกันอีกทีหนึ่ง
มีประกันชั้นหนึ่งเหลือด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราพาดูเอกสารกันนะคะ แล้วก็บอกราคาเลยไหมคะ
แล้วก็ คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
เรามาเปลี่ยนเองยางใหม่
ใช่
เออ
งั้นเดี๋ยวหญิงบอกราคาก่อนเนาะ
เออ
คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉม Minor Change ตัวสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Staria นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่น Elite นั่นเองนะคะ ตอนป้ายแดงเนี่ยล้านห้ากว่าเนาะ ยังไม่รวมของแต่งใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้นะคะ วันนี้มาจากโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ
ใช่
ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม ถ้าฟรีดาวน์แล้วจะผ่อนอยู่โดยประมาณ สองหมื่น กับหลักร้อยนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้คร่าวๆเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเอง
อืม
เนาะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเฮียวิทยาพาชมรถเลยไหมคะ
เดี๋ยววันนี้จะวัดสีด้วยไหม
ได้
คันนี้เพราะว่าก็เออภาษีปีหกแปดด้วยอย่างพฤษภาปีหกแปดพฤษภาภาษีเพิ่งจะต่อ
ค่ะ
เออใช้ไปอีกปีนึงเลยอันนี้มิถุนา
อือหือ
พฤษภาเออใช้ไปอีกสิบเอ็ดเดือนเกือบปีเนาะหญิงอยู่ยางก่อนแม็กเดิมแม็กเดิมยางเรามาเปลี่ยนเองเพิ่งจะลงดินปีสองพันยี่สิบสี่
เดี๋ยวหาปียางก่อน
เออปีสองพันยี่สิบสี่
ปียาง
เห็นปีไหม
นี่ อันนี้เป็นปียางนะคะ
สติกเกอร์เออสวยนะปีสองพันยี่สิบสี่
สัปดาห์ที่ ยี่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่นั่นเอง
เออสัปดาห์ที่ยี่สิบสอง เออ
ดอกยางเต็มๆ สีแต้มที่ตอนผลิตเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะคะ
เนี่ย
แล้วก็ตัวนี้เป็นดอกยางเพิ่งจะขับมาเนาะเฮียเนาะ
เออ
จากร้านยางมาร้านเรา
ใช่ดอกยางก็เต็มเต็มเลยดอกเต็มเต็ม
ค่ะ
ก็คือวิ่งไปตีไปสิบโล
สิบโล
เออไอ้สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลย สติกเกอร์ ยังไม่หลุดเลย นี่วิ่งมาจากร้านยางเดี๋ยวโดนน้ำโดนอะไรก็จะหลุดแล้ว
อือหือ
เนี่ยสติกเกอร์สติกเกอร์ที่เขาติด เอออันนี้วิ่งไปก็ค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดเออ
ค่ะ
ถ้าของใหม่มันจะเป็นแผ่นเต็มแผ่นเต็มเรียบอย่างเงี้ยไงเอออันนี้คือติดไว้ให้ดูว่าใหม่จริง
อือฮะ ค่ะ
ใหม่แกะกล่องใหม่จริง เออ
อือหือ
อย่างนี้แล้วก็ติดสีเดิมทุกชิ้นคันนี้
ค่ะ สีเดิมทุกชิ้น
โฉมไมเนเชนแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
หมดยี่สิบเก้าตุลาปีหกเจ็ด เออรถวิ่งสี่หมื่นโลอ่ะเดี๋ยววัดสีให้เลย
ได้เลย
อันนี้คือสีเดิมทุกชิ้นก็คือที่มาวัดเนี่ยให้ลูกค้าอยู่ใกล้ๆคือให้มั่นใจ
ค่ะ
ให้มั่นใจเนาะเวลาโอนจองเราก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันว่ารถสวยจริง
ค่ะ
เราไม่ได้มาทำเล่นๆอย่างเงี้ย
อือหือ
ไม่ได้มาทำเล่นๆเพราะนี่ค่าดิจิตอลอย่างเงี้ยเรามาวัดบ่อยๆไม่ใช่ว่าเราจะมาปรับค่าตั้งค่าของเล่นได้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นหลักฐานแล้วเวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยคือสามารถที่ไปตรวจสอบได้
ค่ะ อือหือ
คือมันต้องเป็นความจริงไม่ใช่มาทำกันเล่นๆรถคันเป็นล้านอย่างเงี้ยเออคือของจริงก็คือของจริงไม่ใช่เอามาหลอกลวงกันอะไรเงี้ยคือที่เรามาทำก็คือ
ค่ะ
ให้ลูกค้ามั่นใจ
อือหือ
ให้ลูกค้ามั่นใจอ่ะเวลาซื้อว่าเออรถดีจริงสวยจริง เดี๋ยวรีบหน่อยก็ได้ลูกค้าเข้ามาดูรถอ่ะ แปดสิบแปดจุดสามไมครอน
แปดสิบแปดจุดสาม
อืมเดี๋ยวเอาฝากระโปรงใหม่ ฝากระโปรงแปดสิบแปด
แปดสิบแปดค่ะ
อ่าแปดสิบแปดไมครอนอ่ะ เก้าสิบห้าจุดเก้าไมครอน
เก้าสิบห้าจุดเก้า
อ่าหลังคาเนาะ
อันนี้เคสที่เขา
หกสิบแปด
โอนจองมา แล้วเขาให้คนเข้ามาดูรถให้ หกสิบแปดจุดสาม
หกสิบแปดจุดสาม แล้วนู่นละที่มาผู้ใหญ่นู่นนะ
อ๋อคนละกลุ่มค่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่น่าจะคนละกลุ่มแต่ว่าพี่คนที่มาดูเอาผ่านอะ
อ๋อคนละกลุ่ม อ่ะอันนี้ประตูหลังซ้าย แปดสิบแปดจุดสี่ ไมครอน
แปดสิบแปดจุดสี่ ไมครอน
สีเงาแวบเลย แปดสิบหกจุดสาม ไมครอน
แปดสิบหกจุดสาม ไมครอน
ยางใหม่จิ๊บเลย ยางดอกเต็มๆเลยใหม่จิ๊บเลย
เรามาเปลี่ยนนี่เนาะ
ใช่เพิ่งจะลงดินได้สิบโล
เจ้าของเดิมวิ่งมา สี่หมื่นโลก็คือใช้ยางติดรถ
เนี่ยถึงบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยใช้ไม่เยอะสี่ห้าปีวิ่งได้เออลูกค้าบอกบางคนบอกว่ายางใหม่ทำไมใช้ได้แค่สองสามปีเนี่ยถ้าวิ่งไม่เยอะสี่ปีห้าปีใช้ไปเลยได้แน่นอนอย่างเงี้ยเพราะเพิ่งยางใหม่แกะกล่องเพิ่งจะลงดิน
ค่ะ อืม
แปดสิบสี่จุดสาม ไมครอน
แปดสิบสี่จุดสามไมครอน
อ่าอันนี้เดิม แปดสิบจุดสี่ ไมครอน
แปดสิบจุดสี่ไมครอน
อ่ะเดิม เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าไมครอน
เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าไมครอน
ไม่ได้หากันง่ายๆนะรถสีเดิมเราคัดมาแล้ว อย่างเงี้ยที่ทำสีมาทั้งคันที่มีอุบัติเหตุ
เก้าสิบจุดหกไมครอน
มีตำหนิมีอะไรนั่นเราคัดทิ้งเราไม่เอาเข้ามาไม่ใช่ว่าเราไปซื้อทุกคันแล้วมันจะสีเดิมอย่างนี้หมด เก้าสิบเอ็ดจุดสอง
เก้าสิบเอ็ดจุดสอง
แปดสิบแปดจุดสาม
แปดสิบแปดจุดสาม
อันนี้คือเราคัดมาแล้ว หกสิบหกจุดเก้า
เดี๋ยวนะหกสิบหกจุดเก้าค่ะ
อ่าเดี๋ยววัดฝาโปร่งอีกที อ่าแปดสิบเจ็ดจุดเก้า
แปดสิบเจ็ดจุดเก้า
อ่า โอ้โหยางใหม่กริบเลย อืม สติ๊กเกอร์ยังไม่หลุดเลยนะที่ไปแล้วนะ พอดีลูกค้ามาดูรถ <laughs> ให้ดูบรรยากาศ
<chuckles> อ๋อเขาน่าจะมาด้วยกันอย่างนั้น
อันนี้บรรยากาศสดๆเออ บรรยากาศสดๆเออ
อันนี้เขาน่าจะมาด้วยกัน
แล้วก็ ภาษีปีหกแปดนะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาษีก่อน
รายละเอียดอ่ะวัดค่าสีเสร็จละ
ภาษี
ก็คือ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า สี่หมื่นโลเราวิ่งไปสี่หมื่นโลแล้วก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย คือคันนี้เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนให้ อันนี้ผ้ายาง อ่ะ อันนี้ให้ดูภายในใหม่กริบเลย ใหม่กริบเลย อันนี้ก็คือเป็นผ้ายางนะกระดุมเล็กเข้ารูป
ค่ะ
อ่าเป็นยางเหนียวอย่างนี้ก็ทนดี อืม
เข้ารูปลายกระดุมนะ
เข้ารูปลายกระดุมเล็กรุ่นใหม่ๆจะเป็นลายกระดุมเล็กแล้วก็อันนี้ก็คืออ่าแถมมาจากป้ายแดงของ Hyundai อันนี้มาใช่
เป็นสองชั้น อืม
อ่า แล้วก็อ่ะหญิงให้ดูเอกสารนึง ให้ดูเอกสารอ่าพวกที่ใบเสร็จที่ไปเปลี่ยน ล่าสุด
อันนี้นะคะเป็น
มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
อันนี้ทางร้านไปเปลี่ยนมาให้ เพราะว่ามันครบรอบ
เออ
สี่หมื่น โลพอดี
ใช่เนี่ยอ่านคร่าวๆก็คือ
Hyundai เขาจะเป็นสี่หมื่น โลเนาะ
หน้าเนี่ย มีเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ
นี่น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์
เออน้ำมันเกียร์เนี่ยลงรายการหมดเลย
น้ำมันเครื่อง นี่ลงสามรายการนะคะที่ทางร้านไปเปลี่ยน
น้ำมันเครื่องเออ
แล้วก็เขาก็จะมีเปลี่ยนพวกแหวนรองน็อตอะไรพวกนี้ปกติเนาะแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องอืม
พวกนี้เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอยู่แล้วพวกแหวนพวกอะไรทางศูนย์เปลี่ยนแต่มันตัวไม่กี่บาท
ก็หมด ค่ะ หมดไปเกือบ
เออ
หกพัน
เออ
อันนี้ก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ Hyundai มา
อันนี้ก็คือเลขไมล์
ค่าอะไรอ๋อนี่เลขไมล์สี่หมื่นแปด
ไอ้เนี่ยเลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลอ่าเนี่ยเลขไมล์อยู่นี่อ่า
นี่เลขไมล์นะคะ
วันที่ยี่สิบห้าเดือนหกปีหกเจ็ด
เพิ่งไปเปลี่ยนมา
เนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมาที่ศูนย์ Hyundai พระรามห้าเพราะศูนย์ใหญ่อยู่ใกล้เราดีนะ
ฮุนได
ศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่พระรามห้าคือใหญ่ที่สุดในแทบจะว่าในฝั่งธนได้เลยนะ
ค่ะ ละแวกนี้ปะ <chuckles>
อืมพระรามห้าเนี่ยเป็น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 ศูนย์ที่ใหญ่
ใช่ นี่ แล้วก็ที่ที่แจ้งนะคะ ว่าเขารับประกัน ห้า ปีหรือแสนห้า
ห้าปีแสนห้าเนาะ
รายละเอียดเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยก็คือตามเงื่อนไขศูนย์เลย
เออ อันนี้ที่รับที่รับรถปีว่าปียี่สิบอะ
เดี๋ยวนะ
วันที่สามสิบ
หกสามนะคะ เดือนสิบวันที่สามสิบเดือนสิบ
สามสิบเดือนสิบปีหกสามนะ
ปีหกสาม
ที่รับรถจากป้ายแดงมาก็วารันตีก็เริ่มนับไปปียี่สิบเอ็ด
ค่ะ จากวันนี้เนาะ
ปีปีหกสามก็ไปปีหกสี่เดือนสิบอย่างเงี้ยก็ไล่ไปให้ครบเดือนชนเดือนทั้งหมดห้าปี
หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปด อ่า ก็จะหมด
ห้าปีห้าปีเขาให้
ที่เฮียไว้เดือนสิบ
ให้ให้
แสนห้า
ห้าปีแสนห้า
ใช่ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ระยะใดจะถึงก่อนนะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ประวัติล่าสุดก็คือที่เข้ามาอันนี้ประวัติล่าสุดก็คือเนี่ยที่วิ่งไปสี่หมื่นแปดนะก็คือพระรามห้ามีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายลงไว้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ชัดเจนมี book service ต่อแล้วก็นั่นอ่าประกันชั้นหนึ่ง
ชัดเจน อ๋อแล้วก็อันนี้ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
หมดวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าตุลาคม หกเจ็ด
ยี่สิบเก้าตุลาหกเจ็ดเนาะ
ใช่ ก็ใช้ต่อได้
โอเคก็คือใครซื้อสดก็ยังมีคุ้มครองใช้ต่อแต่ถ้าซื้อ
ค่ะ
อ่าถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ก็คือไฟแนนซ์ไม่ยอมต้องทำใหม่
ทำใหม่
เออมันเป็นกฎของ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 ไฟแนนซ์เขาแต่ถ้าซื้อสดเนี่ยอันนี้ก็คือใช้ต่อได้เลยหมดแล้วค่อยไปทำใหม่ก็ประหยัดเงินไปได้เออ
อันนี้เป็นคู่มือการใช้ ค่ะ อ๋อ แล้วก็ซื้อสดกับร้านเรานะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะ
อืมเนี่ย ที่บังแดดอะไรอยู่ยังไม่ได้แกะเลยนะพลาสติกสองฝั่งเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะ
ค่ะ
เออ อันนี้ก็มีข้างหน้าเป็นจอ Android ไหม
อือหือ แต่งจอ Android มาแล้วเนาะ
เออข้างหน้าจอ Android เนอะแล้วก็ทีวี
ให้หญิงสตาร์ทเครื่องเลยไหมทีวีจอหน้าจอหลัง
ทีวีเพดานเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก็ได้เออ
ปิดประตูเลยนะ
ทีวีเพดานเออเออเออ
อันนี้อย่างที่ที่เฮียวัดสีให้ดูนะคะ ว่าสีเดิมหมด ตะเข็บเดิมหมด
เนี่ยให้ดูภายในนะให้ดูสภาพภายในใหม่กริบเลย
ดู ใหม่เนาะ อืม สภาพภายในใหม่เลยนะคะ
ข้างหน้าดูยัง
ตัวเบาะตัวอะไรคือใหม่
เนี่ยดูเบาะ คือให้ดูสดๆเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือการไลฟ์สดอย่างเงี้ยคือเราคัดรถจริงๆ
ค่ะ ใช
เราคัดรถใหม่น้อยอย่างเงี้ย
่ ให้ดูสภาพเบาะเนื้อตัวเบาะนะคะ นี่เลย
คือรถวิ่งเยอะก็มีเยอะเนี่ยอย่างวันนี้ก็วิ่งแสนหกก็ Hyundai Hyundai ปีสิบเก้าวันนี้วิ่งแสนหก
ค่ะ
อ่า ก็มีก็มีคนเข้าไปเอาเออวิ่งแสนหกปีสิบเก้า
ราคาฟังได้อะดิ
วิ่งแสนหกเออราคาฝั่งได้อย่างเงี้ยคือใหม่เลขใหม่มันก็แก่เลขใหม่ก็เยอะไงจะสองแสนโลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
แต่ของเราเราจะคัดใหม่น้อยๆไงสีเดิมๆรถบ้านมือเดียวใหม่น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือฮึ
ใช้แล้วมันสบายใจกว่าไงเออ สีเดิมทุกชิ้น ดูภายใน หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด นี่หัวหมอนดูสองแถวตรงนี้พลาสติกก็ยัง
หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม
ไม่แกะ
ยังไม่ได้แกะ
เออ
แล้วก็จริงๆพลาสติกตัวที่หุ้มรางก็ยังอยู่นะคะ
อ้าวแล้ว วันนั้นบอกว่าไม่ต้องลอกพลาสติกออกเออคืออันนี้เขาถอดไว้ตั้งแต่ป้ายแดง
ค่ะ
เขาหุ้มพลาสติกไว้หมดเลย เออเขาหุ้มพลาสติกไว้หมดเลยนะเขาถอดตั้งแต่ป้ายแดงตัวนี้วันนั้นขึ้นไปยกบนบ้านเขาชั้นสอง
อ๋อ อ๋อ เออ
อืมเขาบอกว่าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ถอดกันหรอกตัวเนี้ยเออก็คือเขาจะถอดตัวในตัวแถวสองอ่ะ
ค่ะ อืม
เออและตัวเนี้ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันได้ยะมัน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 เข้าได้ลึกเขาจะถอดแถวสองแล้วมันจะโล่งมันจะไม่อึดอัด
ค่ะ
เออจริงๆถอดตัวเนี้ยถอดถอดแล้วสู้ถอดแถวสองไม่ได้ถอดแถวสองแล้วพื้นที่การใช้สอยเนี่ยข้างในมันจะไม่อึดอัดมันจะกว้างกว่าถ้าใครจะถอดอ่ะเออ
อือฮึ
อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ ผ้าหลังคาก็สวยเนี่ยนะตรงไฟอ่ะไฟเพดานเนี่ยนะเนี่ย
ไฟเพดาน
พลาสติกก็ยังไม่แกะเลยเออ
นี่นะคะ
อืมแล้วก็ตรงนู้นหัวหมอนนะแถวสองนั้นก็พลาสติกก็ไม่ได้แกะ อันนี้อีกสองอันก็ยังไม่ได้แกะจริงๆอ่ะอันหลังอันหลังเนี่ยคือเขาหุ้มเขาหุ้มหุ้มพลาสติกทั้งทั้งตัวเลยนะไอ้ลูกน้องอ่ะมาล้างทำความสะอาดแล้วบอกฝุ่นเกาะ
อ่าฮะ ค่ะ ก็เลยแกะ
มันก็เลยแกะทิ้ง <laughs> เออวันนั้นอะที่เอามาจากบ้านลูกค้าห่อไว้อย่างดีเลยเขาห่อแบบเหมือนพวกแอมแลบอ่ะคือพลาสติกพลาสติกใสใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ
ห่อขึ้นรูปไว้ทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยยางอะไหล่อยู่นี่ยางอะไหล่ไม่เคยลงดิน
ืม ค่ะ
อ่ายางอะไหล่อยู่ข้างใต้แต่ติดขากล้องนะ
ติดขากล้อง
เออ เนี่ยโช้คเดิมสปริงเดิมอันนี้อันนี้ลูกค้าเป็นผู้ใหญ่เขาชอบขับเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดรับประกัน
ค่ะ อ่าฮะ
เออสีเดิมหมด ยางใหม่กริบเลยแม็กเดิมอะไรเดิมหมด อืมให้ดูภายในสวยใหม่กริบเลย
อันนี้ให้ดูสภาพเบาะข้างในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดทีวีเนาะ
อืม อืมเปิดทีวี
เปิดทีวีให้ลองดู
อืม
เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน
เดี๋ยวให้ดูสว่างให้ดูชัดๆเลย
อ่ะ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันให้อยู่เป็นเครื่องเสียง แล้วก็
เดี๋ยวขออนุญาตนิดกำลังไลฟ์สดอยู่
<laughs> แล้วก็ตัวสติกเอ่อพลาสติกข้างหน้าก็ยังไม่ได้แกะออก
พลาสติกเนาะ เอออันนี้บอร์ดเดิมๆเลยนี่นี่ก่อนขึ้นให้ดูอ่าให้ดูเออสวยสวยคันนี้ใหม่กริบเลย
ค่ะ อืม
รถวิ่งสี่หมื่นโล book service พร้อมแล้วก็จอ Android นะเนี่ยสัญลักษณ์ Android อยู่เนี่ย Android กำลังโหลดอยู่
ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์ Android กำลังโหลดอยู่อ่าอืมมาละอันนี้ก็คือกล้องเกียร์เกียร์เข้าเกียร์ถอยกล้องหลังอ่ะปึ๊บอ่ากล้องหลังมาละ
ค่ะ
โอเคแล้วอันนี้ก็พลาสติกสองอันก็ยังไม่ได้แกะเนาะ
อือหือ
ใหม่กริบเลยผ้าหลังตู้ผ้าหลังคาแล้วก็อ่ะจอเพดานเปิดไงเดี๋ยวอ่าที่ดูเนี่ยอ่าง้างโอเคจอใช้ได้
จอใช้ได้ปกตินะคะ
อ่าจอใช้ได้นะตรงนี้อ่าวันนี้ก็อะไรอ่าเนี่ยจอติดละ
เขาบอกว่าไฟมันติดตลอด
อ่า อะไรอย่างเงี้ยอ่าคือถ้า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 ไฟติดอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ละ
มันก็จะเชื่อม ค่ะ
ไม่เป็นไร
จอนี้ก็จะเชื่อมกับจอหน้าใช่
อ่าตรงนี้ จอหน้านะ เออเนี่ยอันนี้เวลาเปิดก็ง้างนะอ่าง้างตัวนี้แล้วก็เป็นเงี้ยงล็อกโอเคทีแรกกลัวจะหัก
ง้างง้าง ค่ะ จอหน้าเป็นหน้าจอ Android ก็คือใช้เชื่อมได้เลย
<laughs> เออหน้าจอ Android เนาะ อืมสวยใหม่กริบเลยอันนี้อ่ะอันนี้ละเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ
อันนี้หน้าจอ Android ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าตัวเลขสวยๆอ่าจดทะเบียนเจ็ดพฤษภาปีหกสี่เลขไมล์สี่หมื่นโล
อือฮึ ค่ะ
อ่าทะเบียนหนึ่งหนอหมูขอไข่เก้าเจ็ดสี่แปดลำดับหนึ่งอ่า
อือฮึ
เนี่ยวิ่งน้อยมาก สี่หมื่น โลแท้ สภาพใหม่มาก รับประกันไมล์แท้ เนี่ยเช็คศูนย์ แล้วก็สีเดิมทุกชิ้น แถมฟรียางใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งลงดิน
ค่ะ
แล้วก็แถมน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่น โล จากศูนย์ Hyundai แล้วก็แถมน้ำมันเกียร์จากศูนย์ Hyundai แล้วก็แถมน้ำมันเฟืองท้ายจากศูนย์
ค่ะ
Hyundai
ค่ะ
อ่าแล้วก็คันนี้มีวารันตีศูนย์เหลือถึง สามสิบ เดือน สิบ ปี หกแปด
ค่ะ
แล้วก็แถมฟรีซื้อสดมีประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองถึง ยี่สิบเก้า ตุลาปี หกเจ็ด ใช้ต่อได้เลย
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นโฉมไมเนอร์เช้นจ์ตัวสุดท้ายอืม
ก็ ราคาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะถ้าฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณสัก
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
เอ่อ สองหมื่น
สองหมื่นนะ เออ
สองหมื่นกับหลักร้อยคร่าวๆ
อืม
แปดสิบสี่ งวด
ใหม่กริบเลย
ค่ะ
สภาพ อืม สวยสวย
นี้ สีเดิมหมดนะคะคันนี้
คันนี้ให้ดูอ่ะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด เครื่องใหม่กริบเลย
รถใช้แค่ สี่หมื่น โลแล้วเครื่องดีเซลคือใช้ต่อได้อีกยาวๆนะคะ
สี่หมื่นโล เครื่องอึดอ่าเครื่องยังไม่รู้สึกเลย สี่หมื่นโล
ใช่
ของของของดีเซล เออ
หัวน็อตเดิมหมด ตะเข็บเดิมหมด
อืม เครื่องดีเซล
เครื่องไม่เคยฮีทมานะคะ
ใหม่กริบ
เพราะว่าสีต่างๆที่แต้มมาจากตอนผลิตเนี่ยยังอยู่ครบหมด
นี่ไง สีที่ที่เนี่ย สีชมพูแต้มโอ้สี่หมื่นโลยังไม่รู้สึกอ่ะ
ใช้ได้อีกนาน
อืม คือเราคัดรถสวยๆใหม่น้อยๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันหายากรถใหม่น้อยๆไม่ใช่หากันง่าย
นี่ให้ดู ให้ดูตัว ใช่ อันนี้สติกเกอร์มอกอะไรก็ยังอยู่นะเนี่ย
ๆส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้วิ่งกันแสนกว่าสองแสนกว่าคือใช้คุ้มแล้วเขาก็จะขาย
ค่ะ อือหือ
อย่างเงี้ยรถใหม่น้อยๆที่ยังใช้ไม่คุ้มไงอย่างเงี้ยเอออันนี้ให้ดูหมดแล้วรับประกันหัวน็อตทุกอย่างไม่มีขยับไม่มีอะไร
ใช่ ค่ะ
เดิมๆหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้แผ่นกรองความร้อน มาจากศูนย์เลยอันนี้สีเดิมหมดทุกชิ้นสวยจริงคันนี้
อือหือ
อ่ะ ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะย้ำอีกทีอ่าเป็นรุ่น Elite เครื่อง
ใช่สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อย ป้ายแดงล้านห้ากว่าอ่าป้ายแดงล้านห้ากว่าอันนี้ก็มาจากโปรเหลือ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเออ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วก็สภาพแบบเนี้ย น้องๆป้ายแดง อืมบางคนเขาเรียกสภาพป้ายแดงกัน
ค่ะ
เออแต่อย่างเงี้ยแต่เราบอกว่ามันไม่ใช่หรอกไม่ใช่สภาพป้ายแดงอ่ะป้ายแดงมันต้องไปจอดในโชว์รูม <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดกันเล่นๆขำๆไง
<laughs> ค่ะ
เออบางทีก็วิ่งมาหลายหมื่นกับสภาพป้ายแดงคือมันเป็นคำเปรียบเปยว่า
อือฮะ
รถมันเดิมแล้วเนี่ยคือสภาพแบบนี้มันเดิมๆของป้ายแดงแล้วคราวนี้เวลาพูดมันก็ผิดเพี้ยนก็เลยว่าเออสภาพป้ายแดงกันอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ป้ายแดงเออ
ค่ะ เขาไม่ได้ขยายความ <laughs>
เออไม่งั้นก็เข้าไปจอดในโชว์รูมได้ดิสภาพป้ายแดงอันนี้คือเขาคุยกันคำคำที่ว่าเปรียบเปยว่ารถมันเดิมจริงที่เขาใช้ศัพท์กันว่าสภาพป้ายแดงอะอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองอย่างเงี้ยเออสวยจริงคันนี้รับประกันเลย
ค่ะ
รับประกันรับประกันอย่างเงี้ยสวยมากเลยคันนี้เออ อ่ะหญิงลองคุยไหม อ่ะสรุปนิดนึงเออเอานะสักสองนาทีเออคุยลูกค้าลูกค้าก็กำลังดูรถเดี๋ยวได้คุยกับลูกค้าต่อเออ
<laughs> กำลังดูรถ จ้ะ
หารอคุยดูเออ
ก็คืออย่างนี้ เอ่อ คันนี้นะคะ หญิงย้ำราคาให้อีกทีนึง ย้ำรุ่นก่อน เป็น Hyundai H วัน Elite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็คันนี้วันนี้มาจัด เออราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่โดยประมาณ สองหมื่น กับหลักร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเดิมเลยเรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือขายลูกค้าออนไลน์จริงๆเคสข้างๆเนี่ยเขาโอนจองมาแล้วพี่เขาอยู่พัทลุงเขาให้น้องชายที่อยู่กรุงเทพมาดูรถแทนให้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนเอออย่างบางคันปาเจโร่หรืออะไรหลายๆคันที่เราขายแล้วลูกค้าไม่ขึ้นมาดูรถเลยเนี่ยก็คือลูกค้าดูรีวิวจากของเรานะคะ จากไลฟ์สดเราเพราะว่าเราพยายามลง detail ให้ดูให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวัดค่าสีพาดูประวัติรถให้ครบหมดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดจะได้ซื้อแบบสบายใจ
นี่ต้อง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 ถ้าลูกค้าที่จองซื้อปาเจโร่เรานะที่จะนัดรับส่งมอบรถกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับ Hyundai ที่จะนัดส่งมอบรถกันเนี่ยก็คือซื้อจากไฟแนนซ์ไลน์หนึ่งปาเจโร่โฉมใหม่โฉมปี
ค่ะ ค่ะ ใช่
สองพันยี่สิบสาม Elite Edition เนาะ
ใช่ ยี่สิบสองค่ะ
และอ่าอ่าอ่าปี ยี่สิบสอง Elite Edition ตัวตัวท็อปสุดอะตัวขับสี่
แต่ตัวตัวใหม่ใช่ ใช่ตัวโฟร์ wheel ค่ะ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะที่เชื่อถือร้านเรา สิบเก้า โพธิ์ศรีทองที่โอนจองมาแล้วก็ไม่ขึ้นมาดูรถ
ไม่ได้ขึ้นมาดูรถ
แล้วก็ให้เอารถไปส่งที่สุโขทัยใช่ไหมสุโขทัยนะ
ใช่ใช่สุโขทัย
ต้องขอบคุณมากเลยแต่รับประกันว่าได้รถดีแน่นอนได้รถดีจริงนะคือผมออกมาคุยออกมาการันตีเองอะไรเงี้ยวิทยาการันตีรถดีจริงสวยจริง
ค่ะ ใช่
และก็อีกท่านหนึ่งที่จองอ่า
<chuckles>
Hyundai วี ไอ พี ที่เราเพิ่งได้มานะเออก็ที่โอนจองมาแล้วก็จะซื้อสดแล้วก็จะนัดรับรถเนี่ยก็คือก็ขอบคุณมากนะที่เชื่อถือร้านเราเชื่อมั่นโอนจองมาแล้วก็ซื้อสด
Hyundai ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช
โดยไม่ได้ขึ้นมาดูรถเนี่ยต้องขอบคุณมากแต่ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยก็คือเราเราบอกเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะเอาเครื่องมาวัดและลูกค้ากล้าซื้อกล้าโอนจองเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้มาทำกันเล่นๆรถคันเป็นล้านๆคือมันมันเราทำจริงจังนะจริง่ใจเลยจริงจังเราทำจ่ริงอย่างเงี้ยลูกค้าถึงได้กล้าเชื่อถือเรานะซื้อรถคันเป็นล้านๆไม่ขึ้นมาดูรถอย่างเงี้ยเราก็พยายามรักษาความมาตรฐานเงี้ยให้ได้ตลอดไป
่ ค่ะ ค่ะ ใช ใช ใช่ค่ะ ใช่
นะเออ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอ่อที่เราทำเนี่ยมีประโยชน์กับผู้ซื้อทั้งหมดนะคะไม่ใช่ว่าแต่ว่าถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อวันนี้ก็ยังไม่เป็นไรดูไว้เป็นเก็บข้อมูลไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อวันไหนมีคันไหนถูกใจเนาะเฮียเนาะ
นะเออคือกดติดตามไว้เผื่อสมมติว่า
ใช่กดติดตามกดแชร์ไว้
วันนี้เราเอา Hyundai โฉมเนี้ยมาแต่แต่ลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้ใช้รถ
ค่ะ
Hyundai นะก็คือแค่ดูดูผ่านๆดูว่าแล้วก็ดูดูดูโดยรวมอะนะดูเก็บไว้เขาเรียกอะไรล่ะ
ค่ะ ใช่ ฝากกดติดตามไว้ก่อน <chuckles>
ดูเหมือนแบบเออศึกษาเก็บไว้แล้วเผื่อสมมติว่ายกตัวอย่างเผื่อหา
ใช่
Fortuner
ค่ะ
หรือหารุ่นอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออเผื่อเจอไมล์น้อยสภาพสวยเข้าตาก็
ค่ะ
ค่อยโอนจองล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามี่เวลาก็ขึ้นมาดูรถของจริงที่หน้าร้านเรานะ
ใช ใช่ ค่ะ
เออหน้าร้านเราก็อยู่อะไรอะ
ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ กรุงเทพมหานคร ใกล้สมาคมชาวปากใต้กับห้างพาซิโอ
อยู่กรุงเทพฝั่งธนนะ
ใช่ อยู่ฝั่งธน
อืม
แต่ว่าถ้ามาไม่ถูกอ่ะ เอาง่ายๆ ตอน นี้ search Google Map
search Google Map เลยนะง่ายสุดแล้ว
ใช
เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะสิบเก้าโพธิ์สีทองนะพามาถึงหน้าร้านเลยเดี๋ยวนี้
่ สิบเก้าโพธิ์สีทอง ใช
Google Map ทันสมัย
่ค่ะ ใช่หรือว่ามาไม่ถูกอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เออ
ก็โทรหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นั่นเอง
อืม
เนาะเฮียวิทย์มีอะไรจะฝากอีกไหมไม่มีนะคะก็ยังไงวันนี้หญิงกับเฮียวิทยาคงต้องขอตัวไปก่อน
ไม่มีแล้วนะ เออ อืมพอดีลูกค้ารออยู่ด้วยเออ
อย่าลืมนะคะ ใช่ ขอย้ำอีกทีหนึ่งห้ามลืมเลย นึกถึงรถสวยสภาพดีนะคะ ต้องที่นี่เลย สิบเก้า โพธิ์สีทอง แล้วก็ชื่อนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
นะ
วันนี้ขอตัวไปนะคะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ